ของพระองค์ทรงแสดงแก่ชาวกาลามะนี้แปลกจริงๆนะชาวพุทธเรานี้ ทำไมพระไตรปิฎกเนี่ยทั้งที่มีอยู่ แต่ว่า คนพูดก็ดีคนแสดงก็ดี คือพูดแล้วนี้ไม่ได้เข้าใจสูตรนี้เลยแม้แต่นิดเดียว แล้วเข้าใจผิดหมด รู้แต่ว่าอย่าไปเชื่อ10อย่างตามที่พระองค์ทรงแสดงว่าอย่าไปเชื่อตำราอย่าไปเชื่อว่าสมณะนี้เป็นครูของเราอย่าไปเชื่อว่าต้องกับทิฏฐิของเรา เป็นต้น พระองค์ทรงแสดงอย่าไปเชื่อ แต่ไม่ได้สาวหาเหตุเลยที่พระองค์ทรงแสดงว่าอย่าเชื่อ10อย่างนั้นน่ะ เพราะเหตุใดพระองค์จึงทรงแสดงอย่างนี้ ไม่มีใครสาวหาเหตุเลย ครับจะต้องสาวหาเหตุว่าพระองค์ทำไมจึงทรงแสดงอย่างนี้นะครับ มีอยู่ว่าชาวกาลามะเนี่ยเขาเป็นคนฉลาด เขายังไม่ได้นับถือศาสนาไหน ชาวกาลามะ แล้วให้รู้ว่า กาลามะนี้เป็นโคตร ของชนเผ่าหนึ่ง ไม่ใช่ของสูตร สูตรนี้พระองค์ทรงแสดงว่าเป็น เกสปุตตสูตร สูตรนี้นะครับมีอยู่ในอังคุตตรนิกายติกานิบาตชื่อว่าเกสปุตตสูตร ที่เอา ชื่อว่าเกสปุตตสูตรก็เพราะว่าพระองค์ทรงแสดงที่เกสปุตตนิคม ครับเกสปุตตะนี้เป็นชื่อของนิคม แต่คนฟังนี้ เป็น กาลามะ โคตร ด้วยเหตุนี้เวลาพระองค์ทรงแสดงมักจะตรัสถามเพราะว่าสูตรนี้นะพระองค์ไม่ได้แสดงเลยพระองค์ใช้ วิธีแสดงธรรมอีกแบบหนึ่งคือใช้ตรัสถามแล้วให้ตอบ พระองค์ไม่ได้แสดงโดยลำดับ คือวิธีแสดงธรรมของพระพุทธเจ้ามีอยู่5วิธี บางทีพระองค์ก็ทรงแสดงไปเลยบางทีก็ตรัสถาม แล้วให้ตอบบางทีตรัสถามแล้วตอบเองก็มี เป็นต้นนะมีอยู่5รูปแบบ แต่สูตรนี้พระองค์ไม่ได้แสดง ใช้รูปแบบตรัสถามเขา คือพวกชาวกาลามะเนี่ยมันเป็นคนฉลาดมากมัน ค้ำคอพระพุทธเจ้าไว้ก่อนเลย นะครับค้ำคอไว้ก่อนพระพุทธเจ้าแสดงไม่ได้แล้วถ้าแสดงไปเมื่อไหร่ก็เหมือนกับไอ้พวก สมณพราหมณ์พวกอื่นคือเขาไป พระพุทธเจ้าเวลาประทับเสร็จแล้วชาวกาลามะกราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้า เมื่อก่อนนี้มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่งมาที่เกสปุตตานิคมนี้ นะครับ สมณะพวกนั้นก็ช่วยกันยกวาทะของตัวเองแล้วก็ช่วยกันข่มขี่วาทะของคนอื่น คือหมายความว่า ธรรมะเนี่ยของเราเท่านั้นถูกต้องธรรมะของคนอื่นน่ะผิดหมด นะครับแล้วก็ไป ต่อไปมีสมณพราหมณ์อีกพวกหนึ่ง มาถึงเกสปุตตานิคมนี้ก็เหมือนกันรูปแบบเดียวกันช่วยกันยกวาทะของตัวเองว่า คำสั่งสอนของเราอย่างนี้ถูกไอ้พวกที่แสดงไปเที่ยวที่แล้วน่ะผิดหมด ครับ ชาวกามะเล่าเรื่องให้ฟังแล้วก็กราบทูลว่า ทำให้สงสัยพระเจ้าค่ะ ในเมื่อชาวกามะค้ำคออย่างนี้แล้วนะพระพุทธเจ้าเวลาจะแสดงธรรมอ๋อไอ้พวกนั้นมันก็ผิด แล้วก็แสดงธรรมผิดก็ไม่จะไปต่างกับไอ้พวกสมณพราหมณ์อะไรตรงนั้นนะด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าแสดงธรรมไม่ได้แล้วเพราะถูกค้ำคอเอาไว้ ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงตรัสว่า ดูก่อน พวก กามาชนทั้งหลายพวกท่านเคลือบแคลงสงสัยในสิ่งที่ควรสงสัยพระองค์ก็เลยเสริมไปเลยดีแล้วที่สงสัยอย่างนี้ดีแล้วล่ะ ฮะสงสัยอย่างนี้ควรสงสัย เพราะฉะนั้นต่อไปพระองค์เลยทรงแสดงสงสัย10อย่างนะ เรื่องอย่าไปเชื่อนะว่าสมณะนี้เป็นครูของเราอย่าไปเชื่อตำราอย่าไปเชื่อตื่นข่าวอย่าไปเชื่ออะไรทั้งหมดแม้กระทั่งตำราแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าพูดไปเดี๋ยวนี้ก็อย่าเชื่อ ที่พระพุทธเจ้าพูดอะไรไปเดี๋ยวนี้ทั้งหมดอย่าเชื่อหมด นะครับพระพุทธเจ้าปฏิเสธหมดเลย ในคำเชื่อ10อย่างนะไม่ให้เชื่อหมด เลยตรัสถามว่าโลภะดีไหม พวกกามาชนเนี่ยเขามีปัญญาเขากราบทูลว่าไม่ดีพระเจ้าค่ะ แล้วโลภะเนี่ยใครสมาทานให้มากแล้วเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เขากราบทูลเขารู้เลยว่า ใครสมาทานแล้วเป็นทุกข์พระเจ้าค่ะ นะครับแล้วก็ถามต่อไปอีกเยอะนะครับโทสะโมหะดีไหมเขาก็กราบทูลถูกหมด นะครับนั้นเมื่อกราบทูลอย่างนี้พระองค์ก็สอนว่าถ้ารู้อย่างนี้อย่าเชื่อ นะครับถ้ารู้อย่างนี้อย่าเชื่อถ้าไม่รู้ต้องเชื่อครับ ถ้าไม่รู้ต้องเชื่อ นะครับแล้วพระองค์ก็ตรัสว่าถามว่ากุศลดีไหม นะครับเขาก็กราบทูลได้ถูกต้องหมด นั่นว่า เรื่องของปัญญากับศรัทธานะ ในเกสปุตตสูตรเนี่ยพระองค์พูดถึงว่าถ้าความเชื่อ การตรัสรู้ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นศรัทธา แต่ว่าถ้ามีปัญญารู้ว่าโลภะโทสะโมหะไม่ดีนั่นเป็นปัญญา ครับด้วยเหตุนี้ในเกสปุตตสูตรนี้ชาวพุทธ ทำไมเข้าใจผิด ในเรื่องของว่าเอะอะแล้วก็อย่าเชื่อ10อย่าง ต่อไปผมขอนำมาอีกสูตรหนึ่งคือธรรมสวนสูตร เนี่ยการฟังธรรมนี้ได้อานิสงส์5ประการ พระองค์ทรงแสดงไว้ในอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต นะ ใน ปัญจมปัญนาสมีข้อความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ในการฟังธรรม5ประการนี้5ประการเป็นไฉนคือผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟังหนึ่ง ย่อมเข้าใจชัดในสิ่งที่ได้ฟังแล้วหนึ่ง ย่อมบรรเทาความสงสัยเสียได้หนึ่ง ย่อมทำความเห็นให้ตรงหนึ่ง จิตของผู้ฟังย่อมเลื่อมใสหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอานิสงส์ในการฟังธรรม5ประการนี้แหละ ก็เพราะว่าได้อานิสงส์5ประการอย่างนี้จึงเป็นมงคล คำว่ามงคลนี้ แปลว่าเป็นเหตุนำมาซึ่งความเจริญ เป็นเหตุนำมาซึ่ง สมบัติทุกอย่าง คำว่ามงคล เพราะฉะนั้นการฟังธรรมนะครับอานิสงส์5ประการตามที่พระองค์ทรงแสดงว่าผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง เรื่องของขันธ์อายตนะธาตุ อินทรีย์สัจจะ